สวัสดีครับ ผมก๊อฟเซลฟอร์ด วี พี เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก๊อฟจะพาทุกท่านมาอยู่กับเจ้า ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ดี บี แอล ย่อมาจากรถ สี่ ประตูนี้เองครับนะฮะ เจ้า เอ็กซ์ แอล ที นะครับเป็นรถที่เริ่มจะหายากแล้วนะครับ เพราะเขาไม่ได้ผลิตแล้วนะฮะ แต่ออปชั่นก็ มีมาพอสมควรนะครับ เริ่มต้นที่ด้านข้างก่อนเลยครับ ลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนแม็กนะครับ พร้อมสติกเกอร์นะฮะ รอบคันครับ มาพร้อมกับซุ้มล้อ หก นิ้วด้วยนะครับ ไฟท้ายก็ได้ทำการเปลี่ยนมาเป็นแบบ ไฟท้ายตัวท็อปนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ เสริมเพิ่มเติมความแข็งแรงไปด้วย roll bar เหล็ก Outlander แบบแขนยาวนะครับ ทำให้ดูบึกบึนนะฮะ ใช้งานได้จริงครับอย่างนี้นะฮะ ไฟ แอล อี ดี จะประมาณนี้ครับผม นะฮะ นี่ครับสัญลักษณ์สีแดง Outlander ตัวอักษรสีแดงนะครับ นี่ฮะ แม็กลายมาเวลครับ อ่าเบ้ารองมือเปิดนะฮะ มาพร้อมกับราวหลังคานะครับ ได้เพิ่มเติมติดตั้งใหม่เข้าไปนะครับ ใช้งานอาจจะไม่ค่อยได้จริงเท่าไหร่นะฮะราวหลังคานะครับซุ้มหกนิ้วก็จะประมาณนี้ครับ แถมมีไฟครอบครอบไฟหน้ามาด้วยนะครับนะฮะ กระจังหน้าได้เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าฟอร์ดตัวใหญ่นะครับ พร้อมไฟสามจุดนะฮะ อ่าพร้อมสกู๊ปแบบชั้นเดียวครับ อ่าดูโดยรวม อ่าสวยงามครับ ไม่ได้มีอะไรเวอร์ไปแล้ว หรือว่าเรียบไปนะฮะเดี๋ยวมาดูภายในกันนิดนึงครับผมนะฮะภายในเจ้า เอ็กซ์ แอล ที นะครับ อ่าอย่างที่ผมบอกเบื้องต้นไปว่าเขาพอมีออปชั่นพอสมควรนะฮะอย่าง Wireless Charge เขาก็ยังมีนะครับ อ่า เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยไม่ต้องใช้กุญแจไขนะครับ เป็น Engine Start นะครับนะฮะ อ่ามือเปิดเป็นแบบเป็นแบบนี้ครับ เหมือนกันหมดครับ Ford ตัว Next Gen ตัวใหม่นี้นะฮะ เจ้า เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยเขามี แอร์หลังมาให้ด้วยนะครับอ่า ที่เห็นของเยอะๆอย่างนี้คือ ของเก่าติดรถมานะครับอ่าเวลาเราแต่งของใหม่ให้ลูกค้าเนี่ย ลูกค้าก็ได้ของเก่ากลับไปด้วยนะครับนะฮะ อืมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า เอ็กซ์ แอล ที คันนี้นะฮะลูกค้าท่านใดสนใจอยากออกรถกับก๊อฟนะครับ สอบถามได้เลยครับ อยากใช้ เงินออกรถน้อยหรือดอกเบี้ยน้อยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ